ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนสายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง พัดพาเอาความสุข ความทุกข์มาให้เราไม่ทันตั้งตัว อาตมาเคยนั่งอยู่ใต้ต้นโพ คิดทบทวนถึงเรื่องนี้ จนได้พบว่า แท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เหมือนดั่งคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา มีโยมคนหนึ่งเคยมาปรึกษาอาตมาว่า หลวงพ่อ หนูทำใจไม่ได้เลยค่ะ ที่ต้องสูญเสียคนที่รักไป อาตมาได้แต่บอกโยมไปว่า ความพลัดพรากเป็นธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้น โยมต้องยอมรับและทำใจให้ได้ มองดูความจริงที่เกิดขึ้น แล้วปล่อยวาง ชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละญาติโยม มีสุข มีทุกข์ คละเคล้ากันไป สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้จักมองดูมันอย่างเข้าใจ พิจารณาด้วยปัญญา แล้วเราจะพบกับความสงบที่แท้จริง ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ มันเจริญสติปัฏฐานเพื่อให้เห็นความจริงของชีวิต และพบกับความสุขที่แท้จริงเถิด หากญาติโยมสนใจเรื่องราวธรรมะดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ แล้วเจอกันใหม่